สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map Steal a Garden เป็น map ที่เราต้องมาขโมยผัก คุณลุงคนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูบ้านกันก่อน บ้านเราน่าจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนี้ เอ่อ ในบ้านเรามีอะไรบ้าง Edit อ่ะอันนี้คืออะไร อ๋อ แก้ไขป้ายเหรอ เลือกสี เอาสีม่วง โอ้เลือกสีอย่างนี้ด้วย มีอัปเกรดอะไรด้วยข้างบน อันนี้ได้เงินเพิ่ม speed boost เอ่อ ใช้หนึ่งพัน แล้ว เราน่าจะต้องมีเงินหนึ่งพันก่อนหรือเปล่า เราถึงจะกดอัปเกรดได้ แล้ววิธีการหาเงินของเราก็คือขโมย เฮ้ย ขอดูตรงนี้ก่อน อันนี้คืออะไร เคส skin อู้มี skin ตรงนี้ด้วย มีร้านอะไรอีก อันนี้ ร้านขายของ เอ้ย คุณลุงวิ่งไล่ เพื่อนเพื่อนเพื่อน อ้าว อันนี้คืออะไรโอ้ผักไม่ได้ อ๋อ steal plant คือขโมยสิ่งที่เพื่อนถืออยู่ได้ ดูของก่อน อันไหนราคาแพง เออ อันนี้บล็อกโคลี่ อ๋อ เมาจิ้มอย่างงี้ ระดับ basic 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 เลย ไม่มีของแพงเลยเหรอ อุ้ย นี่ทุกคน แคคตัส คุณลุง คุณลุงมาแล้ว คุณลุงอย่าเพิ่งมา sell ฟืบ เรามีเงินยี่สิบสี่เหรียญ พร้อมกับอีกสองดอกไม้ เออ มีอะไรขโมยอีก ไม่มีแบบว่า พวกของทองคำอะไรอย่างนี้เหรอ ของเรืองทรงเรืองแสง ปึ๊บ เฮ้ย คุณลุงลากลากไล่คนอื่นอยู่ ไปแล้วได้สี่อัน แล้วเราเอามาปลูกที่บ้านเราได้ไหมอะ ปลูกไง เอ่อ ปลูกได้ไหม หรือเราต้องไปขโมยของเพื่อนมาเหรอ ปลูกยังไง อันนี้ อ้าว อันนี้มันขายนี่ เราอยากปลูกอะ ปลูกยังไงอะ นี่ปะ ลองดู transfer สิ เอ่อ ปลูกยังไงก่อน หรือเราต้องไปขโมยผักเพื่อนมาปลูกเหรอ ผมอยากปลูกอะ ปลูกไม่เป็นอะ Click to plant to take them out อ่ะ ลองไปดู transfer สิ อ่ะ อ๋อ นี่ไง ปลูกทุกคน อันนี้คือปลูก แล้วมันจะโตกี่โมง อ่า มีอายุตรงนี้ด้วย แล้วเราได้ตังค์ไหม ตอนนี้เรามี สี่สิบเอ็ดเหรียญ เราปลูกไปแล้ว เออ เฮ้ย ไปแล้ว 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 คุณลุงมาแล้ว อันนี้ไปปลูกกัน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นระดับดีด้วยนะ เออ เป็นอะไรอะ คอมมอน โอเค ปลูก สวย อ๋อ หรือว่าเราต้องเลี้ยงให้มันโตไหม ให้อายุเพิ่มขึ้น แล้วเราก็เอาไปขาย ถูกไหม น่าใช่ อันนี้คืออะไร ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวค่อยดู ลองกดดูสักอันหนึ่ง มันคืออะไร โอ้ย คุณลุง คุณลุงอย่าเพิ่งมา อ่ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้คือสามารถไปปลูกที่บ้านได้เลย ไม่ต้องวิ่งกลับบ้าน คุณลุงมาทำอะไรตรงนี้ ตรงนี้คือ regen ไปแล้ว เราได้ผักระดับ legend มาทุกคน นี่ legend สิบสี่เหรียญ มีอันไหนแพงๆอีกไหม epic epic ก็โอเค โอ้ no คุณลุงน่ากลัวมาก แล้วถ้าเราลง ถ้าเราโดนคุณลุงตีจะเป็นยังไง ลองดูสักอันหนึ่ง คุณลุง ฉันอยู่นี่ คุณลุงเห็นไหม โอ้โห คุณลุงวิ่งไวมาก คุณลุง คุณลุง อ้าว อะไรอ่ะ แค่นี้นะ โอ้ มาอีกแล้ว คุณลุงมาอีกแล้ว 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 คุณลุงอย่าตาม คุณลุง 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 เออ โดนพั่วแทง เออ มีของแพงอีกไหม ขอของแพงหน่อย มันไม่มีของแพงเลยอะทุกคน เราไปขายดีกว่า แล้วเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อ skin crate ตอนนี้เราใส่ได้ทั้งหมดห้าอัน นี่ครบห้าอัน วิ่งไปขาย คุณลุงก็ไม่โหดเท่าไหร่ โอ้ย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  คุณลุงอย่า อู้ ตื่นเต้นมาก ขาย เรามีเงินเก้าสิบหกแล้ว อันนี้ต้นอะไร แล ขอเลยแล้วกัน ไปแล้ว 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 เราไปดูบ้านเพื่อนเรากันดีกว่า บ้านนี้สวยแฮะทุกคน หู ขโมยได้ไหม สี่สิบเก้า Robux โอ้ทำไมต้นไม้เขามันดูแบบแรจังเลยอ่ะ เขาหามาจากไหนอ่ะ มีสีเรืองแสงวุบวับวุบวับด้วย ไอ้ต้นอะไร อยากได้มั่งอ่ะ เขาหามาจากไหนอ่ะ ดูบ้านคนนี้สิ เอ๊ะ โอ้โหโบนัสห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไปเอาผักเรามาขายดีกว่า แน่โตหรือเปล่า โตหรือยัง อันนี้ได้สิบหกเหรียญ เก้าเหรียญ ทำไมผักเราได้ตังค์เท่าเดิมเลย มีโบนัสสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองเอาไปขายอันหนึ่งดีกว่า อันนี้หกเหรียญนะ โบนัสห้าเปอร์เซ็นต์ ดูซิจะได้กี่บาท เฮ้ย โบนัสเพิ่มขึ้น หกเหรียญ ลองเอาอันนี้ไปขาย นี่ เฮ้ย เสียงอะไร อู้ อะไรอะ ทำไมเขาวิ่งไวจัง อ๋อ ลืมไปมันมีอัปเกรดตรงนี้ ต้องเก็บเงินพันหนึ่งเพื่ออัปเกรดตรงนี้ เอ๊ะ ต้นนี้น่าขโมยแฮะ Exotic ไปละ ต้นดีทุกคน ต้นนี้ต้นดี ใส่ นี่ มันคือต้นอะไร กลับไปดูกัน อู้ มาแล้ว นี่คือต้นอะไร เจลลี่เมลอน ระดับ exotic เลยนะ แต่อยากรู้ว่าทำไงให้มันเรืองแสงอะ ทำไมต้นไม้คนอื่นเขาเรืองแสงกันด้วย ทำไมต้นไม้เรา เฮ้ย อันนี้คืออะไร ไม่รู้ ไปละ โอเค เก็บ แล้วทำไมต้นนี้หมดแล้ว เออ มีต้นดีๆยังไหม มี watermelon เพื่อนตรงนี้จะรีแล้วเหรอ ทำไมเพื่อนรีบ่อยจังอะ หาอะไรอะ อู้ ไปแล้ว ขอได้ไหม อันนี้เรืองแสงทุกคน มันคืออะไร คือข้าวเรืองแสง มีอะไรอีกไหม อันนี้คือ อุ๊ย รีเจน เราได้แล้ว รีเจน แกต้องไปอยู่ในบ้านของฉันเท่านั้น รีเจน เดี๋ยวเราไปดูผักอันที่ไม่ค่อยดีมาขายดีกว่า ยิ่งเราไว้นานราคามันยิ่งเพิ่มเลยทุกคน ต้องรอมันโต เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไร ไม่ใช่คอมมอน อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ดีไหม รอ รอเลย มีต้นไหน ต้นไหน อุ้ย อุ้ย นี่ เราได้แล้ว ไปแล้ว คุณลุงอย่ามา คุณลุง อย่า อันนี้ของใหม่เลยนะ ทุกคน เราเผลอขายไปแล้วว่าของดีอะ เมื่อกี้มันเรืองแสงด้วย ผมมันจะหนีคุณลุง ไม่น่าเลย เอาใหม่ รออันใหม่ก็ได้ อุ้ย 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 ต้นไม้ เรียบร้อย ไปละ มีไฟด้วยอันนี้ อู้ มิติคอล เจ็ดสิบเหรียญ สุดยอด มีอันไหนไหม เรืองแสงอีก อุ้ย อุ้ย อันนี้ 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 แปลงใหม่ แปลงใหม่ ใช้เมาส์น่าจะดีกว่าไหม ใช้เมาส์น่าจะดีกว่าทุกคน ทำไมอันนี้ไม่เกิดสักที เอ๊ะ หน้าไม่ยืดทับมัน มันเลยไม่เกิดหรือเปล่า อุ้ย นี่อันนี้ ปึ๊บ ได้แล้ว อันนึง อุ้ย เพื่อนเรากระเด็นไปแล้ว อันนี้คือต้นอะไร เหมือนว่ามันจะเรืองแสงด้วย ไปดูสิ อืม นี่ทุกคน ต้นไม้เราแบบว่า มีแสงวิบวับวิบวับ ยอด ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นแบบว่าราคาเพิ่มเลยนะ สุดยอดมาก อันนี้คือกล่องอะไร กิฟต์ อ๋อเราให้ดอกไม้คนอื่นได้ด้วย อุ้ย สู้อะไรเมื่อกี้ ใครสู้อะไร แล้วคุณลุงอยู่แถวนี้เลย คุณลุงเหมือนรู้ คุณลุงไปอยู่ที่อื่นได้ไหม ฉันขอเก็บผักตรงนี้ก่อน แล้วเมื่อไหร่มันจะเกิด อุ้ย อุ้ย ต้นไม้เรืองแสง ปึ๊บ อุ้ย คุณลุงอย่ามา คุณลุง เออ ทุกคน ต้นไม้เรืองแสงเต็มเลย รีบไปแล้ว รีบไปเอาแล้ว แล้วคุณลุงอยู่แถวนี้ เพื่อนเก็บเลย เพื่อน เก็บซะ เพื่อนเก็บเลย แล้วทำไมคุณลุงไม่ตามเพื่อนอ่ะ แต่คุณลุงตามเรา อ้าว คุณลุงบักไปแล้ว โอเค ฟรี ฟรีผลไม้ คุณลุงบักไปแล้วทุกคน อ้าว มีคนตาย ได้ยินเสียงเหมือนมีคนตาย ใช่ไหม ปึ๊บ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เออ อุ๊ย ใครโดนไล่ ไปละ ไม่รู้ไม่สน ปึ๊บ ปึ๊บ ดู กลับมาดูบ้านเรา อุ๊ย ต้นนี้สวยมาก เรืองแสง exotic เหมือนเรามี exotic สองอันหรือเปล่า นี่ไง แต่อันนี้ไม่เห็นเรืองแสงเลยเลยอะ เจลลี่เมลอนอะ อันนี้เรืองแสง คือ คลอแพลน คือต้นอะไร แต่แบบมันเรืองแสงสวยมาก อันนี้คือต้น ไฟบลูม ระดับ mythic อุ๊ย ราคาแพงมาก นี่แบบเปอร์บราซิล ยอด อันนี้เป็น โอกรา แล้วก็มีลาเวนเดอร์ ยังไงทุกคน สวยไหม โอเคครับทุกคน ถ้าใครดูแล้วอยากเล่นก็ตามเข้ามาเล่นกันได้นะ ถือว่าเพลินดีเล่นเรื่อยๆ แล้วก็มีผักผลไม้แบบแปลกๆ เยอะมาก ขนาดผมเข้ามาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ดูดิ สวนผมยังอลังการ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย